ยกทีเดียว
ทีเดียวสียางตรงป่ะล่ะ
มันบ่แม่นมันสิเมาอย่างก็มันบ่แม่นเหม็นคือขี้ดอก
เอาเร็ว
พญายเคย ใหญ่
<laughs>
ปอดทั่วเลย
เชิญคุณไหลเสี่ยงตายเกียรติขี้ช้างตาทองใบ
ไม่ต้องเสี่ยงตายนะครับ เข้าไปเรียบร้อยแล้วไม่ต้องห่วง มันคือตัวเบาๆไปใหญ่ มันคือตัวเบาๆอ่ะ
เบาเลยเนาะ
พ่อใหญ่ข่อยร้อยได้แล้ว
สิตายยังประทัดได้นุ่งส่งบอกแหบนี่
ท่านได้เห็นจริงๆนะ
เก่งได้ก็เท่นะ
กำลังเมียนบนนอน
เออไทยแล้วโลด
ถ้าไม่เห็นดอกไม่เห็นดอกเห็นน้อยนึงเห็นที่ว่าฝ่าเอ้าปกติท่านได้ตื่นนอนอีกนะท่านได้ชุดนอนเนี่ยบางอันนี้
เอาลองคน
ใหญ่เฮ็ดหยัง
นี่
คุณยาทั้งเอาสมุนไพรให้บุหลายกินนะ
ไม่คุณ
บอ
บ่
อะไรนะเขาลองกินบ้างเป็นไง
ลองเบอร์
จับมันนี่จับข้างล่างเนี่ย
สมุนไพรใส่น้ำผึ้งเนาะ
อันนี้คือ
น้ำผึ้ง
สมุนไพรนะครับ
สมุนไพรใส่น้ำผึ้ง
สมุนไพรยี่ห้ออะไร
สมุนไพร
สมุนไพรอะไร
สูตรต้นตำรับสมุนไพร12 ชนิด ฟ้าลั่นเลยกินทีหนึ่งฟ้าร้อง
นี่มันฟ้าลั่น
ต้องรวบรวมความกล้าครับ ในการดื่มน้ำสมุนไพร
จะไม่ขมกันแล้วกันนะแต่ตัวนั้นมันขมตัวนี้ไม่ขม เทีเดียวกรึบเลย ยกทีเดียว
ทีเดียวสียางตรงป่ะล่ะ
มันบ่แม่นมันสิเมาอย่างก็
ผมเป็นคนที่กินอะไร ไม่ค่อยเก่งครับ
เก่งมากมากเลย
สมมติว่าไปเที่ยวแล้วก็ไปกินน้ำโค้ก <coughs> อะไรกันเด่นยายเรากินป่ะนี่
ยัง
มันก็หึ่นนะพี่ยาย
สมุนไพร
มันหึ่นอ่ะ มันฮิตฮิตอ่ะ
มันมีหลายมันหลายกกหลายงอหลายเง่าคุณ
มันจะตีกันตายไหมนี่ในนี่นี่
ตายก็มันตายไปเป็นหยัง
สมุนไพรนี่กินยากนะครับขมมาก มีบอระเพ็ดไหมนี่
มี แต่ตัวนี้ไม่ใช้บอลเพชรแต่ตัวนู้นใช้
วันนั้นให้กินอะไรนะกระเทียมดองไหมโอ้ใครจะกินเป็นนะกระเทียมดองไหม
กันใจเอาตัวนกเขาจะกิน แต่ลังสั้นนั้นร่างกายมัน
ไปทางไหนคือหายหน้าหายตาหลายมือหลายวันตั้งแต่หลาย
เออขม
ไปเที่ยว
เอาไรเอา ลองเบิ้ง
บ่
โอ้บอกแล้วมากินหน่อยยาย
กิน
กินแน่เป็นหยัง
บ่ให้ผู้ใหญ่เห็นผู้ใหญ่กิน
สมุนไพรเลยบ่แม่นเหล้า
อ๋อมันเป็นอันนี้
บ่เอา
จิบหนึ่งอ่ะจิบหนึ่งอ่ะ
บ่เอาบ่เอา
จิบเดียว มันมีตรงไหนที่เขียนว่าแอลกอฮอล์ไม่มีเลย
ลองเบิ้ง
บ่ลองดอกเดี๋ยวมันว่าติด
บอสจิบหนึ่งจิบหนึ่งเพื่อน แค่จิบหนึ่งสิมึงถือหัวมันแสบ บุญหลายเร็ว
กินได้
บอพี่จมูก
ลองมึงตี
เอาเรื่องให้รุ่นเตรียมถีบไปเลย
อีบักลิง
หนึ่ง
โอ้ย
เอาเร็ววะแหม่
มันเหม็นเนาะ
มันเป็นยังเป็นจมูกวะ
มันบ่เหม็นเหม็นคือขี้ดอก
เอาเร็ว
พ่อใหญ่เคยกิน
เอาเร็ว
อาปากใหญ่ๆเทเธอเดียว
บอสสิตัวเดียว
บอเอา
บ่เท่ดอก
เทเธอเดียว
เชื่อเพื่อนเชื่อ
มันหลายเบิ่ง
มันบ่หลายดอก
เสื้อพะใหญ่น่ะ
ปิดจมูกปุ๊บยัดเข้าไปเลยเพื่อน
อาปาก
หน้ามันคือแดง
ไม่แดงออกไป อย่าเบาเป่าไปปิดจมูก
กูจะเทให้ อาปาก
มันใหญ่เลย
เอาปิดจมูกกันใจดี
อาปากใหญ่ๆอาปาก
เอาหลาย
มันยาสมุนไพรบึงบอระเพ็ดมันบ่
มึงสิไปกินน้ำโคกผสมบอระเพ็ดบ้านไม่ใช่พี่เล็กบ่ล่ะ
อาปาก
เออนั่น มันเล็กอีกโค้ง
ลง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 
คือเลยตีคอแล้ว
อาปาก
คือเลยคืนคืน คืนคืน ปิดจมูก
ทำไม
ปิดจมูกปิดจมูกหลายเจ้ากูปิดจมูกปิดจมูก
ขึ้น ขึ้น
ปิดจมูก
ออกแต่กูตบมึงตกเตียงเลย
ตีกันแล้วดิปิดจมูกเชื่อกูคือเลยอึ๊บ อึ๊บ อึ๊บ
จำไว้จำไว้จำไว้
สมุนไพร สมุนไพร
เอาหน้ามา
เฮ้ยกูกินก่อนเลย
อยาก
ไม่ใช่ไหม
อยากกินแล้ว เฮ้ย บุญหลายกินสมุนไพรครั้งแรก
กินหายยังกูตบหัวมันจากเตือมันสิบลง
เป็นไงเพื่อนขอสัมภาษณ์หน่อย
หวาน
บอ
ขม
สมุนไพรไหม
เป็นเพื่อนๆวะ
ไม่
บึงบอระเพ็ด
เขาเป็นน้ำเฉยๆกับผสมสมุนไพรนี่
อุ้ยมันคือแสบท้องยาวๆ
โดไม่รู้ล้มเห็นไหมมากระทืบลงดูสรรพคุณนะครับ
หมากระทืบลง
กำลังช้างสารกำลังเสือโคร่งห่อสะพายควายพญาเท้าเอวกำแพง7ชั้นสมุนไพรดีงูเห่าโสมว่านม้าขาวว่านม้าห่อสรรพคุณบำรุงกำลังบำรุงโลหิตแก้กระใส แก้ปวดเมื่อย
ใหญ่
ไม่ใช่ดีไหม
กินน้ำก่อนเลย
เห็นงานเดี๋ยวผมไปดูว่าเราไปดู ไปเราไปดูทองใบนะครับไปไอ้ทองใบดีกว่า
พ่อใหญ่นี่
ลายท่าแห่งเข้าในเพื่อนลาย เพื่อนไอ้ทองใบนะครับวันนี้มากวนตาลุนแต่เช้านะครับแกก็เลยให้กิน ยาสมุนไพร
ไง
เอาบุญไหลบุญไหลว่า พอท้องวาบวาบเลย เดี๋ยวเอาอ้อยให้พี่ใหญ่เข้าไปกินก่อน
บ่ฮู้
หาเชื้อเหล้าอะ
บ่ฮู้จักของดีแล้ววะ
ฮะ
บ่ฮู้จักของดี
ไม่มันเป็น ยาสมุนไพรของคนแก่ไง แกก็กินไปงั้นแหละ ซึ่ง มันคือตัวเบาๆพ่อใหญ่
ว้าว ฮะ
มันคือตัวเบาๆอ่ะ
ก็เบาแล้วเนาะ
โอ้
พ่อใหญ่ข่อยลอยได้แล้ว
<laughs> นี่ต้องให้พี่เขากินบ้างดิกินได้ป่ะดิ อุ้ย รอยนอนนะครับดูอ่ะยังติดอยู่เลยน่ะ ตรงงานอ่ะ
เออ กับมือถือมาแล้วจะถือจะเก็บสี่ตัว
พี่ให้รุ่นที่เก็บอึของพายทองใบให้ดูนะครับ ผมจะรอพี่รุ่นเก็บอึอยู่
เขา
แต่งตัวเร็วๆแน่
ลีล่าใส่กางเกงในอยู่
ลีลานั่นละ
ไอ้เขาไปเก็บ
18 บวก
โอ้ยแล้วมึงจ้างกูกี่จับบาท
เออ
จ้างบาทหนึ่งไปเก็บขี่ทองใบให้แล้ว
บ่ หลายเนาะ
ดูครับเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ แต่วันนี้เราจะทำคอนเทนต์อะไรดีเพื่อน
อ๋อไอ้พญารุ่นใส่เก็บให้เบิดนั่นละ
บอกสิไปยังดี ไปเอาเจไปเด่นน้ำว่าวะเนาะ บอกมีอย่างเราจะเอาช้างมาเด่นน้ำ
ไม่ใช่คือผีกองกอยเนาะ
ก็ผีของก้อยเนาะ
ไปเก็บขี่ซากยังไม่ยิงแขว
โอ้บัสาดลิง
คอนเทนต์คุณไหลเสี่ยงตายเก็บขี้ช้างตัดทองใบ
ไม่ต้องเสี่ยงตายนะครับเข้าไปเรียบร้อยนะไม่ต้องห่วง ไม่ได้เสี่ยงหรอก
ว่าเสียงเลย
เข้าไปเรียบร้อยเลยหาบอกมา
ถ้าอยากมีงานไปเฮ็ดงานนำกัน
บอ อย่ามาควักคืออะไรไปเจ้า
งานยัง งานบุญหรืองานยัง
งานเก็บขี้ซาก
มันคือกินไป3 คนนี่ หัวเราะทุกคนเลย เอ้ยเนาะโอ้มีนกเปิดงานด้วย เฮ้ยจะจกกระเป๋าเงินมีเงิน500เฉยเลยเด้อ โอ้ฝั่งนี้มี20 บาท ได้500นี่จริงๆนะครับผม เนี่ย เดี๋ยวผมชอบลืมตังไว้ครับยับยูยี่ค่าน้ำมันวันนี้พอดีครับแล้วคุณตาลุน เดินเซ โอ้ถ้าเรียกจานเอ็มมานี่คงจะ จานเอ็มคงจะแบบเข้าไปช่วย
ว่าสิให้อะไรมันมาเฮ็ดงานบ่มีงานแน่
กระเด็นออกมาใช่ไหมกระเด็นออกมาเลยบุญหลายอะ ดูแล้วครับวันนี้จะทำอะไร
ตั้งแต่ถ้า
คอนเทนต์ เจ๊เล่นน้ำ ดูซิว่าเจ๊จะเล่นไหม อุ้ย มีใครอยากได้ขี้ตาแกไหมครับผมจะ เอาใส่ขวดให้ เดี๋ยวจะบอกคุณตาลุนครับ ตื่นเช้ามาก็จะได้ประมาณสักขวดหนึ่งหรือมั่งขวดเล็กนี่ เนาะเป็นสินค้าใหม่เว้ย อะไรก็ขายหมด คุณเล่นนะครับ มันน่าจะไม่ทะลุพี่ถ้าโดน ถ้าจะกระดูกหักช้ำในอะไรอย่างเงี้ย ครับคุณตาลุนก็ ไปเก็บ ของพลายทองใบครับช่วงเช้าๆเนี่ยมากวนมีคนถามหาคุณตาหลายหลายคนแล้วนะ ช่วงวันหยุดนี่ FC มาหลายมาพะเย วันหยุดดีไหมว่าหันอ่ะ4 5 6 7อ่ะ แฟนคลับมาหลายปะโอ้โห แกคงจะ แอบตัวคนได้หลายคนนั่นดิ
แต่คนที่มานี่
แนะนำว่าควรถ่ายรูปตัวเองเต็มยศลง YouTube
เป็นว่าได้ไง
เสื้อผ้าห้อมกางเกงใส่นอนและรองเท้าแตะสีชมพู
เออ
ไม่มีความเข้ากันเลยสักอย่าง
หลายคนถ่ายละ